เฮ็ดลาบเป็ดครับมื้อนี้ ลาบเป็ด ปรุงเรียบร้อย
ขัวแล้วมัน
ขัวกันบ่ เป็นลาบเป็ดมาแต่ตลาดเนี่ยนี่แม่
เอาไปบนบน ที่สุดหากำลัง
อ๋อ
ว่า
เอามาขัวใหม่ปรุงใหม่ครับมันบ่แซ่บ
บ่ยากหรอกลูก
อันนี้เฮ็ดหยังนี่
ตำบักถั่วจ้ะ
กินกับหยัง
บักถั่วหมูบอกหมูทอดอ้ายบอกอยู่ไสเกาะ
นี่ของยายตึง ใส่นางลงมั้งอะนะ
หลานบ่มีน้ำกินเลย
ว่ายายตึงบ่ได้ซื้อไข่ต้มน้ำปลามาอีปั่นบ่โอ้ยดมมั้งอะนะอีหยังอะ
มีตู้มันนั่งแล้วก็บ่กิน
ขามหวานกัน
กินหัวอาหาร
ขามหวาน ขามหวานก็พักเลย ผักกันจอง กันจองบ่ของอีปั่นอยู่บ่โอ้ย นี่เดี๋ยวมีข้าวปุ้นอยู่นี่ ข้าวปุ้น
เฮ็ดน้ำ
น้ำกอกมันก็แซ่บคือเก่าหั่นล่ะ โอ้ยลมครับ ลมแรงมาก
พี่พ่อตำบักไว้หรอแม่
เอามาไว้อยู่ว่าเขามาส่อง
แต่บักหวายเตียมักคัก
เอาน้ำไหนแซ่บน้ำนั่นมันมาสั่น ว่าแม่ยังเขามากินข้าวเขียวกล้วย
เอ้ยเสียบเลย
อืม มันเป็นเที่ยงเที่ยงแล้วเราจะมากินข้าวเนี่ย มันก็
ครับแม่ได้ไข่มดแดงมาอีกแล้ว
มีหอดแล้ว
ไข่มดแดงมา สี่มก สี่มกครับไข่มดแดง แล้วก็แม่เป่งแม่เป่งมกนึงครับ แม่เป่งที่แม่แม่แตง แกงใส่ปลาส่วนแม่ว่าอื่นสอบ อุ้ย
จานเก่าเลย
หนาวครับ หนาวครับ ดิ้นเสยบ่พูนอีเมียวอยู่ข้างนอกก็บ่สนใจ
มันอย่างนี้มันจะ
อุ้ย นั่น ป้านอนแล้ว
แม่บอกเลี้ยงเดี๋ยว
อีเมียวเมียวไปพวกอีเมียวเมียวมาแล้วไป ไป อยู่ใส่เมียวเมียวนี่
อยู่ไม่ตรง
ไอ้เมียวเมียวนั่น โอ้ยเบิ่งกันนะ ไป ต้มไข่เป็ดน้ำสองหน่วย เออ ก็ลวกผักกันจอง มีตำถั่ว แม่ครับ ปรุงแม่ที่แซ่บเลยครับ
ยำเลยเนาะ
เอาครับ
มันจะจาง
อุ่นน้ำข้าวปุ้นครับ นี่ข้าวปุ้นกินพร้อมมื้อนี้ กะทิ
หัวคาอยู่ข้างใต้น่ะ
เป็นได้ไหม เขาหัวข้าวพร้อมบ่โอ้ยเดี๋ยวมันคัก หัวข่ากินกับลาบเป็ดครับ สุดยอด
เอาวะหัวคา มาถึง
ก็มีหมูกรอบกับตำบักถั่วครับ คือบ่หั่นเอาเบิดโลด
อืมมันทันหยามันแข็งเดี๋ยว
แซ่บ โอ้ตาแซ่บเลยหมูกรอบ เดี๋ยวสินึ่งครับเดี๋ยวสิผัดกะเพราให้เบิ่งมื้ออื่น
สองชิ้น
ผัดกะเพราหมูกรอบ มื้อหน้ามื้อกินทางนี้ก่อน
มันตื่นมาหรอมันก็อยาก
ข่าไปก่อน เอาข่าไป
มาถึง
นี่ครับรอลาบเป็ดอีกครับ ตอนนี้ไข่ต้ม ข่าเผา เกลือ สดแจ่วบอง นี่ครับ ตำบักถั่ว
ผมบอกลาอยู่ซื่อเด้อ
มีผักกะเดา
บ่ลาอยู่ซื่อเด้อ
ผักกาดจองลวกครับ นี่หมูกรอบ มาแล้วลาบเป็ดเนี่ย ครับลาบเป็ด ได้ไหล
ล่างแล้วพ่อ อันนั้นขอบคุณ
ล้างเลย
มันบ่ฮ้อนบ่
ล้างเลยนะ ร้อนเนาะ ฟังกันนะพูดได้มา ปั้นไปหาแล้วคุณ
นี่ทางนี้
เอาถ้วยเข้ามาในลูกมันสิเป็น
โอ้ยโอ้ยโอ้ยทีเขาดู
ปันปันอ้าหยุดหยุดหยุดเดี๋ยวมาเดี๋ยว
บ่แม่นโน่ยังบ่บาย
ตะอี
อืมหนาวจังเลย
แตบมาแล้วนั่นน่ะ
พี่ลูกหลานของบักหลาอยู่พี่
ไปไหมถอยเลยเอาปั้น
พี่ลูกของหลาอยู่พี่
แตบมาแล้วนี่นี่
จับใจหมวกก่อนมันหนาว อุ้ยอุ้ย
เอาเอาล่มแล้ว แตบมาแล้ว
ดึงแต่หมวกออกได้เพิ่นนี่
อืม
อีหลาหนาว
ยังว่าหนาว
อีหลาหนาวเห็นแล้วลูกเนาะ
เอาเอาเอาอย่าดึงญาติแล้ว อย่าดึงญาติแล้วที่นี่เออน่ะเสียมองหนาเลยเออ
เนาะ อีหลาหนาวเลยเนาะ กะกี้เขากี้เนาะกินปั้นข้าวกี้เลยเนาะ
เออ อืม
อีหลาจะกินปั้นข้าวกี้
อืมได้ได้แค่นี้ละ
เนาะ
อืม
อีหลากินปั้นข้าวกี้เนาะอยากปั้นกี้ข้าวกี้กินเลย เนาะอ้วน อ้วน อืม
แม่
พูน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 
ว้าย
กินข้าวน้ำไว้
พูนของอีหลาเนี่ยนี่พูน
กินข้าวน้ำ
อืม อืมคุณ
มองหน้าโอ้ยเขาปั้นหุ่นไอ้เขาปั้นก็อยากหยอกน้ำ อืม
โอ้ยอันนี้ลูกเอาไป ที่พุ่นเร็ว ที่เรากระท่อมเจ้าคนละ
ลาบเป็ดครับ
มันได้มาเลยเพิ่น
เกียเป็นถาด
นั่นละ
อย่างนี้ข้าวปุ้นพร้อมครับ
อุ้ยนี่ของหลานได้นี่อยากซื้อมาไว้อีหลาได้นี่ อยากซื้อมาไว้อีหลาเด้อ พี่